สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรักเนาะเป็นหัวข้อความรักนะ ในเดือนกันยายนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอพลังงานตัวคุณก่อนเลยเนาะขอพลังงานของ คนชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนก็ได้นะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ พลังงานคุณจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว Magician Page of Wands <coughs> King เหรียญ ตัวคุณเป็นคนพูดเก่งมากๆนะคะ เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนเจรจาสื่อสาร เก่งมากๆ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเฉียบแหลม ฉลาดพูด ฉลาดคิด ฉลาดทำด้วยนะคะ รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรต้องทำยังไงเนาะ แล้วก็ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ก็ได้นะคะงานใหม่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่า ได้เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละอาจจะเป็นธุรกิจก็ได้นะคะ การเงินค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะคะ มีคิงเหรียญขึ้นมาเนาะหรืออีกในหนึ่งระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยด้วยหาเยอะใช้เยอะประมาณนี้นะคะ หาได้เยอะก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ ตัวคุณนะคะอาจจะ มีในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสาร คุณทำเริ่มต้นเกี่ยวกับงานสื่อสารก็ได้นะคะ โอเค อันนี้พลังงานของตัวคุณประมาณนี้นะคะ ดูคร่าวๆ เดี๋ยวมาดู อันนี้เอาหัวข้อคนโสดก่อนเนาะ เดี๋ยวดูสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ คนโสด เอาทั้งโสดสนิทและไม่สนิทนะ หัวข้อเดียวกัน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่คุณมีคนคุยอยู่นะ ตอนคบกันใหม่ๆก็คือร้อนแรงดีนะคะ หมายถึงว่ามีความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะ แล้วก็ ค่อยๆช้าลงช้าลงจนสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเริ่มหยุดนิ่งแล้วนะคะ ความสัมพันธ์มันจะเริ่มหยุดนิ่งเนาะ อันนี้ในกรณีคนที่มีคนคุยนะคะ ช่วงแรกๆก็จะดีอยู่หรอกนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โทรเช้าโทรเย็นไปมาหาสู่ติดต่อกันไม่เว้นแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอมาช่วงคบกันสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยความรักมันเริ่มแผ่วแล้วนะคะ มันเริ่มแผ่วเริ่มช้าแล้วสุดท้ายแล้วว่ามันอาจจะมีการหยุดนิ่งกันไป หรือมีการเลิกลากันไปก็ได้นะคะ การเลิกคบกันไปเนาะ ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ มุ่งมั่นเอาแต่ในเรื่องของการงานนะคะ การงานจะดีนะ แต่เรื่องความรักเนี่ยมันมีเข้ามาบ้างแหละ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะยังยึดติดกับคนเก่าอยู่ หรือรอคอยคนเก่าอยู่ก็เป็นได้สำหรับคนโสดนะคะจะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอดู3ใบดูว่า แล้วจะมีใคร เข้ามาใหม่ไหมนะ สถานการณ์ความรักอีก3ใบนะคะ ห้าไม้เท้าเลย ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะสำหรับคนที่โสดแต่ไม่สนิทอย่างเงี้ยนะคือหมายถึงว่าก็มีคนคุยแหละก็ระวังมีปัญหามีปากเสียงในเรื่องของคนคุยด้วยนะคะ ในเรื่องของคนคุย เนาะอาจจะมีปากเสียงกันนะคะ แล้วก็ถามว่าจะมีข่าวดีด้วยนะคะคุณอาจจะมีใครเข้ามาสักคนหนึ่งคือเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนต้องบอกก่อนนะ คนโสดนะคะถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะ แล้วก็ ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยจะมีใครอยู่หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าไพ่ High Priestess มันขึ้นนะคะความสัมพันธ์มันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเนี่ยนะแล้วเราจะได้คบกับเขาไหมนะคะเราจะได้คบกับเขาไหมขอ3ใบค่ะ ถ้าเขาเข้ามาจะได้คบกับเขาไหมแต่เขาเข้ามา support คุณนะ จะได้คบไหมคะ จะได้คบไหมคะ ระวังในเรื่องของเขามีตัวเลือกนะในเรื่องของเขามีตัวเลือกเขายัง เหมือนเขายังชิลๆอยู่เลยอ่ะเขายัง จะบอกว่าไงดีเนี่ยระวังในเรื่องของเขามีตัวเลือกหรือว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเนาะเนี่ยดูในเรื่องของเขามีครอบครัวอยู่แล้วถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วเราก็อย่าไปยุ่งเลยเนาะสำหรับคนโสดนะคะหรือคนที่มีคนคุยก็แล้วแต่นะต้องระวังเหมือนกันเลยนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยเนาะ เขาจะเข้ามา support หรืออะไรเรายังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเราก็อย่าไปยุ่งเลยเนาะ ประมาณนั้นจะดีกว่าโอเคแม่หมอขอสรุปเลยแล้วกันเนาะขอสรุป3ใบค่ะ ขอสรุปความรักของคนราศีเมถุน ว้าว สำหรับคนโสดนะ คนโสดนะเหมือนคุณเพิ่งเลิกลาจากใครมาหรือเปล่าหรือคุณเพิ่งโสดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคุณยังรู้สึกว่าคุณยังเครียดอยู่เลยคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะเนี่ยหรือคุณเพิ่งมีการเลิกลาอย่าล้างคุณเดินจากเขาออกมาเพิ่งเลิกกันนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของ ยังไม่เปิดใจด้วยนะยังไม่เปิดใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะคนโสด แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะพลังงานดีๆมันก็จะเข้ามานะ แต่ว่าดูแล้วมันอาจจะเป็นในเรื่องของการงานมากกว่านะคะคุณจะมีความโชคดีในเรื่องการงานงานจะเข้ามาเยอะมากกว่าแต่ในเรื่องความรักมันไม่โดดเด่นเนาะสำหรับคนราศีเมถุนนะคะในเดือนกันยายนนี้เนาะก็จะมีประมาณนี้สำหรับคนโสดโอเคเดี๋ยวแม่หมอขอมาดูต่อในเรื่องของคนที่ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะคะ มีครอบครัวดีกว่านะคนที่มีครอบครัวตัวคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักของคนราศีเมถุนที่มีครอบครัวแล้วเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวขอดูความสัมพันธ์ก่อน โอเคดีมากๆเลยนะคะรักกันดีมากนะคะคุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันนะคะต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะคุณรักกันดีคุณเอาใจใส่กันดีนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กันดีถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะอ่อนโยนต่อกันอ่อนหวานต่อกันมากๆนะคะ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของแฟนคุณหน่อยนะคะว่าแฟนคุณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นหนอ <laughs> ทำไมมันขึ้นอย่างนี้ล่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่าคะมันมีไพ่ของ ตึกพังขึ้นนะมันมีไพ่ของตึกพังขึ้นก่อนหน้านี้คุณอาจจะทะเลาะกันมานะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยคุณรักกันมากนะคะ หวานชื่นกลับมาหวานชื่นต่อกันกลับมาดีต่อกันแต่ว่า ภายในอีกประมาณอนาคตเนาะ คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันอีกนะคะอาจจะมีมือที่3เข้ามานะมีเรื่องที่เข้ามาทิ่มแทงเนี่ยให้คุณเกิดความทุกข์นะคะสามดาบมันมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การที่กันทะเลาะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นปมมาจากการที่ทะเลาะครั้งนี้หรือเปล่านะคะคุณกลับไปดูให้ดีๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ความรักของคุณหวานชื่นนะคะกลับมาสานความสัมพันธ์กลับมาจีจ๋ากันนะคะแต่ว่าอีกไม่นานระวังนะมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาอีกนะคะปัญหาคราวนี้เดี๋ยวคุณแม่หมอขอดูเพิ่มให้ละกันถ้าเกิดปัญหาคราวนี้จะเป็นยังไงนะคะ อีกสักประมาณ1เดือนข้างหน้านะคะ อาจจะมีในเรื่องของมือที่3เข้ามานะคะคุณต้องดูให้ดีเนาะถึงขั้น เลิกกันได้เหมือนกันนะถึงขั้นเลิกกันได้เหมือนกันนะถึงขั้นที่คุณจะต้องอาจจะต้องอยู่เป็นโสดเลยนะ ตอนนี้คุณดูให้ดีๆนะคะ ให้มันออกมาเตือนเนาะเนี่ย5ถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งความผิดหวังนะคะคุณระวังว่า มันอาจจะ การทะเลาะกันครั้งนี้นะคะอาจจะเลิกกันก็ได้นะคะ อาจจะเลิกกันอีกก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องมือที่3เกี่ยวกับ เรื่องความรักที่ อาจจะมีใครซ่อนใครบางคนนะคะไม่คุณก็เขานะมันสลับกันได้นะ เก็บใครอีกคนนึงเอาไว้อยู่นะคะโดยที่มันไม่เปิดเผยอย่างเงี้ยนะอันนี้ต้องดูให้ดีนะคะในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะมีครอบครัวแล้ว เนาะโอเคแม่หมอขอสรุป3ใบค่ะ โอ้จบจริงๆอะคุณ เฮ้ยอยากจะบอกว่า ดูสิคุณดูนะ8ดาบขึ้นนะคะเดทขึ้นเดทมา เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเตรียมใจไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยเนาะถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นมาคุณอาจจะมีการเลิกกันนะคะมีการจบความสัมพันธ์นะแต่เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพอจบความสัมพันธ์อันนี้เสร็จคุณจะเจอทางออกนะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณอาจจะเลิกกับคนที่ เขาไม่ได้จริงใจกับคุณก็ได้นะคะแล้วก็หันไปเจอสิ่งที่ดีจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะจบเพื่อไปเจอในสิ่งที่ดีๆคุณจะเจอทางออกนะคะ คุณจะเจอ คำปรึกษาที่ดีอะไรที่คุณไม่รู้คุณก็จะได้รู้นะคะคุณจะได้ชัดแจ้งชัดเจนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันเกิดจากอะไรนะคะอันนี้คุณจะชัดเจนขึ้นเนาะสิ่งที่คุณไม่รู้คุณก็จะได้รู้นะคะ8ดาบขึ้นมาเนี่ยคุณรู้สึกอึดอัดมากๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงสุดท้ายมันก็ต้องจบนะคะโอเคก็ขอให้คนลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนโชคดีมีความสุขนะคะหรือคุณไปสวดมนต์ก็ได้นะคะคุณใช้วิธีแก้ดวงโดยวิธีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็ได้อาจจะช่วยให้ความรักตรงนี้ดีขึ้นหรือคุณอาจจะ หรืออีกในหนึ่งมันเป็นแบบนี้ก็ได้นะคุณอาจจะพ้นเคราะห์กรรมนะคุณอาจจะพ้นจากเขาเรียกอะไรคู่ที่เป็นกรรมเป็นคู่คามานะคะแล้วทำให้คุณนะได้ไปพบกับสิ่งที่มันดีกว่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหลุดจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วไปพบกับสิ่งที่มันดีกว่านะคะโอเคยังไงเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่อง ShinyTarot ด้วยขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ